เจ็ดป่าช้า
ธุดงควัตรตอนที่สามสิบเจ็ด ตายในหน้าที่ ในแสงสลัวรำไรใต้ต้นปีบสูงใหญ่ที่อยู่ห่างออกไปจากบ้านประมาณห้าสิบเมตร หญิงสาวเธอเอาแต่นั่งร่ำไห้ราวกับหมดอาลัยสิ้นหวังมาตั้งแต่หัวค่ำ เสียงสะอึกสะอื้นที่แว่วยินมากับน้ำตาที่หลั่งรินไหล เธอคงนั่งกอดเข่าแนบใบหน้าลงไป ปล่อยให้หัวใจอันช้ำรักจมปลักอยู่กับน้ำตา แม้เธอจะได้ถอนคำสัญญาสาบานต่อหน้าพระมหาแต่ก็ว่าด้วยความจำใจไม่อยากให้ตนต้องตกเป็นหญิงชั่วช้าให้ชาวบ้านมากลด่าตราหน้าว่าหาผัวไม่ได้ถึงกับต้องไปสึกพระมาทำผัว หากในหัวใจของใบบัวนั้น มันมีแต่ความสับสนอยู่เต็มประดา ยากจะหาทางออกให้กับหัวใจ หลายวันที่ผ่านมาหญิงสาวเธอเอาแต่นั่งร่ำไห้ แม้พยายามฝืนทำใจไม่อาลัยรักพยายามห้ามหักหัวใจอยู่เพียงใดแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ดูเหมือนจะไม่เป็นผล หยดน้ำตายังคงรินหล่นบนหัวใจของใบบัว ทั้งไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดจึงต้องมานั่งเสียใจให้กับพระมหาที่เพิ่งจะพบหน้ากันไม่กี่วันเท่านั้น หรือมันจะเป็นความรักที่ตกผลึกเก็บลึกอยู่ในความทรงจำอันยาวนานข้ามภพข้ามชาติอย่างที่พระมหาปาจิตบอกให้ฟังอย่างนั้นจริงๆเพราะหลายวันมานี้ที่ใบบัวเองก็นึกหาเหตุผลอันใดไม่ได้เลยว่าเหตุใดจึงต้องไปหลงรักหัวปักหัวปั๊มกับผู้ที่เป็นพระสงฆ์องค์เถรเช่นนี้ได้ หากมิใช่พระบุพกรรมนำพามาให้ได้รักกันนั้นจริงๆหญิงสาวพยายามหักห้ามใจไม่ให้รักแต่หัวใจในยามนี้ที่ดื้อรั้นยิ่งห้ามมันก็เหมือนยิ่งราดน้ำมันใส่กองไฟ ทุกลมหายใจในยามนี้มีเพียงพระมหาปาจิตที่สถิตรักไว้ในหัวใจของใบบัว กลัวที่สุดของหัวใจคือกลัวที่พระมหาจะจากไปโดยไม่กลับมา แม้เพียงได้พบศพดวงหน้าหรือเพียงได้รู้ว่าพระมหายังอยู่ใกล้ๆใบบัวก็พอใจในรักเพียงเท่านี้ แต่ถ้าหากหนีจากกันไปจนไม่ได้กลับมาพบหน้า ใบบัวก็ไม่รู้ว่าเธอจะทนอยู่กับห้วงคำหนึ่งความคิดถึงนี้ได้อย่างไร เพียงเท่านั้นพลันน้ำตาก็หลั่งรินไหล ในมุมมืดแห่งราตรีที่มีแต่ความเศร้าโศกเสียใจให้เกิดความรู้สึกนึกเวทนาขึ้นมา กับมันตราแห่งรักที่จำหลักหัวใจไว้ยาวนานข้ามภพชาติอสงไขยจะมาหักหานน้ำใจให้สิ้นเยื่อขาดใยกันไปง่ายๆแบบนี้เห็นทีว่าน่าจะเป็นไปไม่ได้ หากที่ชายป่ายามนี้ภิกษุหนุ่มยังคงเพียรเพ่งบำเพ็ญสมณธรรมดื่มด่ำอยู่ในอารมณ์อันสงบราบ หลังจากกำราบความกำเริบแห่งกามราคะลงไปได้ ยังให้เกิดความเบากายเบาใจอยู่ในฌานสมาบัติ สามทิวาราตรีแล้วที่คงมุ่งมั่นอยู่อย่างเด็ดเดี่ยวทั้งยังไม่มีโภชนาอาหารใดให้ตกถึงท้อง หากใจที่อิ่มเอมด้วยปีติธรรมจึงลืมสิ้นไปถึงเรื่องของการขบฉันด้วยร่างกายก็ยังคงประคองธาตุขันธ์อยู่ได้สบายโดยไม่แสดงอาการแส่สายหรือความอ่อนเพลียอันใดให้เห็น แต่ก็คิดว่าจะลองทนอยู่ดูอีกสักวันสองวัน เพราะยังเสียดายต่อสภาวะแห่งจิตที่กำลังเด่นดวงอยู่ในเวลานี้ ห่างออกไปในขุนเขาฟากตรงข้ามในยามนี้ ท่ามกลางราตรีอันมีเพียงความเงียบงันในเงาตะคุ่มตะคุ่มหลังพุ่มไม้นั้นมันได้ปรากฏร่างของเด็กหนุ่มที่เดินเลาะลัดตัดแนวป่าผ่านมาเพียงลำพัง ยังมีถุงข้าวสารที่แบกอยู่บนบ่า ต่อกัดฟันแบกมันมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยและปวดเมื่อยไปทั้งตัว ข้าวในถุงนั้นมันคือเสบียงที่ใช้เลี้ยงนักรบประชาชน นอกจากหน้าที่การทำงานด้านสายข่าวแล้วอีกภาระงานสำคัญไม่แพ้กันกับงานแนวหน้า ก็คือการจัดหาเสบียงมาเลี้ยงทัพ หลายครั้งที่ผ่านมาเกิดปัญหาถูกตัดตอนการขนส่งเสบียง งานของต่อจึงเสี่ยงมากหากถูกจับได้เพราะมันหมายถึงชีวิต ทั้งชีวิตของนักรบแนวหน้าที่จะขาดแคลนเสบียง และเป็นความเสี่ยงกับชีวิตของต่อเองด้วยความผิดฐานเข้าร่วมคอมมิวนิสต์นั้น มันมีโทษถึงตาย เด็กหนุ่มคงแบกกระสอบข้าวสารที่หนักเดินอย่างทุลักทุเลเพราะหนทางสู่ป่าเขานั้นก็ลาดชันขรุขระ ก่อนที่จะแว่วยินเสียงผิวปากเรียกมาแต่ไกลให้สัญญาณ จึงปรากฏร่างของชายสองคนที่เดินออกมาจากฉากเงามืดของสุมทุมในมุมป่า ต่อสนทนากับสหายอยู่สักพัก ก่อนที่เด็กหนุ่มจะกลับออกมา อีกไม่ช้าจะมีศึกใหญ่ สหายกำชับให้ต่อเร่งประสานงานกับสมาชิกพรรคที่ยังกระจายตัวและแทรกซึมอยู่ในพื้นที่ให้ได้เตรียมตัวพร้อมสนับสนุนการศึก ต่อเดินลงเขาไปด้วยหัวใจอันสั่นระทึกแม้ใจต่อเคยนึกอยากจะเข้าร่วมกับแนวหน้าหากแต่ว่ายังคงเป็นห่วงพ่อกับแม่ ที่มีต่อเป็นลูกคนเดียว หากภาระงานการช่วยพรรคนั้นมันก็ยังคงมีหน้าที่อีกมากมายแม้ไม่ได้ไปยืนหยัดสู้อยู่กับแนวหน้าแต่ว่าทุกภาระงานนั้นต่างก็มีความสำคัญอันจะช่วยให้พรรคบรรลุเป้าหมายไปได้โดยเร็ว ยินเสียงหยาดน้ำค้างที่หล่นเผาะเกาะอยู่บนกรดจนเปียกชุ่ม ภาพเบื้องหน้าเมื่อฟ้าอรุณรุ่งวันนี้มีเพียงหมอกขาวที่แผ่คลุมโอบอุ้มขุนเขาราวกับอ้อมกอดแห่งราวป่าที่สวมสอดกอดเข้ามาโอบรับกับวันใหม่ ยังให้บรรยากาศยามนี้มีเพียงความหนาวเย็นลมเหมันนั้นก็กระไร หอบเอาบางใบไอหมอกมาหยอกขุนเขา แม้แสงอาทิตย์ยามเช้าวันนี้ก็ยังไม่เห็นมี ที่แลเห็นเบื้องหน้าถัดออกไปก็พบเพียงหลุมศพที่เรียงรายอยู่มากมาย การถูกแวดล้อมไว้ด้วยความตายจึงราวกับได้เจริญมรณานุสติคือการระลึกถึงความตายอยู่ตลอดเวลา ในสายตาที่ทอดไกลออกไปจู่ๆกลับให้พบว่าที่ตีนเขาด้านหน้า ในทางที่พระมหามองลงไปนั้นมันได้ปรากฏเห็นเป็นร่างเงาของใครบางคน ที่กำลังเดินดุ่มมุ่งหน้าตรงขึ้นมา อุตส่าห์หลบลี้หนีขึ้นมาถึงที่นี่ก็ยังจะมีผู้ตามมาหา หากในสายตาที่พยายามเพ่งมองออกไปจึงได้รู้ว่า ผู้ที่กำลังเดินใกล้เข้ามานั้นมีกันสองคน ก่อนที่ครู่เดียวประเดี๋ยวใจทั้งสองร่างที่ใกล้เข้ามาจะเดินฝ่าสายหมอกสีขาวราวกับเป็นคนคุ้นหน้า พระมหาจำได้ ชายหญิงปริศนาที่ยืนอยู่ตรงหน้านี้คือผู้ที่ได้เคยใส่บาตรให้กับพระมหาเมื่อครั้งที่หลงทางอยู่กลางป่ากับเจ้าดำ ทั้งได้ชี้นำพาให้พบทางออกมาจากป่านั้น บัดนี้เทวดาผู้จำแลงมาในรูปกายของหญิงชายชาวบ้านป่ายังคงติดตามพระมหามาด้วยความเป็นห่วงเกรงว่าภิกษุหนุ่มผู้ไม่ได้ลงจากเขาไปรับบิณฑบาตจะขาดอาหารจนไม่มีเรี่ยวแรง จึงได้พากันจำแลงแปลงกายขึ้นมาถวายภัตตาหารพระมหาจึงรับบิณฑบาตจากเทวาทั้งสอง พวกท่านทั้งสองแม้เป็นรุกขเทวา อารักษ์พฤกษาป่าไพรอยู่ในเขตขุนเขาแห่งนี้หากก็ยังมีจิตใจที่ฝักใฝ่ในการทำบุญแม้เป็นเทวาก็หาได้ยากยิ่ง เพียงสิ้นคำพูดของพระมหารุกขเทวาจึงได้กลายร่างคืนสู่สภาพของนิกายเทพผู้มีอินทรีย์ผิวพรรณอันผ่องใสในบุญกุศล ก่อนจะก้มลงกราบพระมหาแล้วจึงพากันเดินหายไปในสายหมอก แม้เป็นหมู่เทพเทวดาก็หาใช่จะมีจิตใจอันประกอบไปด้วยสัมมาทิฏฐิเหมือนกัน เพราะเทวดาชั่วนั้นมันก็มีอยู่มากที่คอยบันดาลสิ่งต่างๆให้แก่ผู้คนเพื่อแลกกับการบนบานเมื่อชาวบ้านมาอ้อนวอนขอต่อสิ่งใดเทวดาเหล่านี้ก็ใช้อำนาจในตนบันดาลบันดลให้เมื่อมนุษย์ได้สมใจในสิ่งที่ร้องขอเขาก็จะพากันหาสิ่งของต่างๆมาแก้บน จนทำให้เทวดาเบื้องต่ำเหล่านี้มีความเคยตัวฝักใฝ่ไปในทางมิจฉาทิฏฐิ หลังการขบฉันอันเป็นที่เรียบร้อยพระมหาจึงใช้เวลาพักผ่อนก่อนจะเดินจงกรมเพื่อเป็นการเผาผลาญทั้งเพื่อไม่ให้เป็นการง่วงซึม จนพ้นเลยเที่ยงวันตะวันเคลื่อนผ่านหัวไป ในราวป่าแว่วยินเสียงกลุ่มคนกำลังเดินใกล้เข้ามาก่อนจะพบว่าชายทั้งสามที่เดินเข้ามา กำลังนำพาร่างอันไร้วิญญาณเพื่อมาทำการฝัง หากเมื่อชายทั้งสามเหล่านั้นหันมาพบพระมหาเข้าถึงกับเกิดอาการตกใจด้วยไม่คิดว่าสถานที่ลึกลับแห่งนี้จะมีผู้ใดพลัดหลงเข้ามา ทั้งยังเป็นป่าช้าผีดิบเช่นนี้ด้วย ก่อนที่หนึ่งในชายกลุ่มนั้นจะเดินปรีเข้ามาหาพระมหา บนหัวไหล่ยังมีปืนอาก้าสะพายคล้องอยู่ข้างกาย หลวงพี่มาจากไหน ทำไมจึงมาอยู่ที่นี่ได้ ชายวัยสามสิบที่ยืนอยู่ตรงหน้ากับการทำทีทำท่าหยิบปืนขึ้นมาขู่ แต่ยังไม่ทันที่พระมหาจะได้พูดอะไรออกไปชายอีกคนที่ยืนอยู่ด้านหลังก็พูดขึ้นมา ห้วย พระมหา ท่านขึ้นมาทำไมบนเขานี้ ที่นี่เป็นเขตที่มั่นแดง ประเดี๋ยวจะมีใครเข้าใจผิดคิดว่าท่านเป็นศัตรูและทำร้ายท่านเอาได้นะครับ พูดจบชายคนดังกล่าวก็เบียดร่างแทรกเข้ามาแล้วก้มลงกราบพระมหาทำให้ชายที่ถือปืนยืนอยู่ตรงหน้าได้คลายท่าทีที่ดุดันนั้นลง หากชายที่เข้ามาก้มกราบอยู่นั้นพระมหาจำได้ว่าเป็นชาวบ้านที่เคยใส่บาตรให้อยู่ครั้งสองครั้ง ทั้งยังแสดงให้เห็นว่า มีชาวบ้านในพื้นที่นี้มากมายที่ได้เข้าร่วมสู้อยู่กับฝ่ายคอมมิวนิสต์ ในเมื่อได้บังเอิญมาพบท่านมหาก็น่าจะถือว่าเป็นการดีสำหรับสหายที่ล้มตายคนนี้ผมอยากจะขอให้พระมหาช่วยสวดมาติกาบังสุกุลให้เขาทีเพื่อว่าดวงวิญญาณของเขาจะได้จากไปอย่างสงบสู่ภพภูมิที่ดีไม่ต้องมีห่วงกังวลอันใด เมื่อสิ้นคำอาราธนาพระมหาก็ตอบรับโดยไม่ลังเลใจด้วยมิใช่เรื่องที่ลำบากหรือจะเหนือบากว่าแรงแต่ประการใด อีกยังให้เป็นการสงเคราะห์แก่ผู้วายชนที่ต้องมาตายอยู่ในท่ามกลางสงครามเช่นนี้ จึงเดินตรงไปยังร่างที่แน่นิ่งหากมีบางสิ่งที่อยู่ตรงหน้าซึ่งทำให้พระมหาถึงกับต้องตะลึง ด้วยคาดไม่ถึงว่าศพที่นอนอยู่ตรงหน้านี้มันจะเป็นร่างที่พระมหาคุ้นหน้า ใช่แล้วนั่นคือร่างของชัยเพื่อนร่วมมหาลัยเดียวกัน พระมหาจำชัยได้ เด็กหนุ่มจากคณะรัฐศาสตร์ ชัยเป็นนักเคลื่อนไหวคนสำคัญ ในวันนั้นวันที่หกตุลาต่างคนต่างหนีตายออกมาจากธรรมศาสตร์ บ้างก็ถูกจับตัวไปบ้างก็หนีตายแตกกระสานซ่านเซ็นกันไปในคนละทิศละทาง และตอนนี้พระมหาจึงได้รู้ว่าเพื่อนนักศึกษาได้มาเข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์ด้วยแรงบีบคั้นและกดดันให้ต้องหนีมากับการพยายามยัดเยียดข้อกล่าวหาว่านักศึกษาเป็นคอมมิวนิสต์ ท้ายที่สุดการพยายามใช้กำลังและอำนาจเข้าปราบปรามจับกุม จึงยิ่งเป็นการบีบให้นักศึกษาปัญญาชนเหล่านี้ไม่มีที่ไป คงเหลือเพียงกองทัพแดงในป่าใหญ่ที่อ้าแขนรับเสรีชนคนหนุ่มสาวให้ก้าวเข้ามาสู่และต่อสู้เพื่ออุดมการณ์หากท้ายที่สุดแล้วชัยก็ไม่ได้กลับออกไป ทั้งยังไม่รู้เสียด้วยซ้ำว่าอุดมการณ์อันสูงส่งที่เขาปรารถนามันอาจจะเป็นเพียงมายาคติที่พยายามปลูกฝังกันมา หรือว่าความเท่าเทียมในมายาทัศนคติ จะเป็นเพียงดำริที่เลื่อนลอยเพ้อฝันอันไม่มีอยู่จริง ก่อนที่พระมหาจะเริ่มบทมาติกาบังสุกุล อย่างน้อยที่สุดก็ได้ช่วยเท่าที่พอจะช่วยได้ในฐานะของเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนซึ่งเคยผ่านการท้าทายต่อสู้อยู่กับอำนาจเผด็จการมาด้วยกัน แม้ชัยนั้นได้ลาลับจากไป ก็ขอส่งดวงจิตของชัยให้ไปสู่สุคติสัมปรายภพด้วยความสงบ พระอาจารย์อย่าอยู่ที่นี่นานนักนะครับมันอันตราย ชายชาวบ้านพูดขึ้นในขณะที่กำลังขุดหลุมฝังศพสหายหากพระมหาก็เพียงพยักหน้ารับทั้งด้วยในใจก็ไม่ได้คิดว่าจะอยู่ที่นี่เป็นเวลายาวนาน เพียงหลบขึ้นมาเพื่อแสวงหาอุบายธรรม เมื่อได้พบหนทางให้วางใจได้ว่าจะสามารถกลับไปเผชิญหน้ากับหญิงสาวใบบัวโดยจะไม่มีอาการสะทกสะท้านหวั่นไหวในแรงแห่งปรารถนาต่อกามความใคร่อีกต่อไป หลังจากฝังร่างของชัยให้เป็นที่เรียบร้อยชายทั้งสามก็กราบลาแล้วพากันจากไป ร่างของชัยในตอนนี้คงได้กลับคืนสู่สามัญลักษณ์ได้พักผ่อนเสียทีชีวิตก็คงเพียงเท่านี้ที่ต่อสู้ฟันฝ่ากันมายาวนาน ทั้งแลกด้วยชีวิตจิตวิญญาณมากมายท้ายที่สุดก็มีเพียงความตายเป็นปลายทางแห่งชีวิต จึงกำหนดจิตแผ่เมตตามอบให้ไปพระมหาตั้งใจจะอาศัยเชิงภูอยู่ที่สุสานแห่งนี้ อีกสักสองสามราตรีก็ตั้งใจจะลงจากเขาไป ด้วยความห่างไกลในการโคจรบิณฑบาต ตลอดบ่ายจึงได้พิจารณาถึงมรณานุสติระลึกรู้อยู่กับความตายหากเมื่อคิดแบบโลกโลกผู้คนส่วนใหญ่ก็จะกลัวต่อความตาย กว่าหมื่นกว่าพันปีที่ผ่านมามนุษย์คิดหาวิธีที่จะไม่ต้องตายปรารถนาหาความเป็นอมตะ หากผู้ที่ฝักใฝ่ในอริยมรรคแล้วท่านเหล่านั้นล้วนปรารถนาต่อการไม่ต้องกลับมาเกิดเพราะการเกิดนั้นมันมีแต่จะนำพาจิตใจให้เวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏอันมีแต่ทุกข์ไม่จบสิ้นนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายจึงปรารถนาต่อการตายเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อทำลายภพชาติให้สิ้นสุด ภิกษุหนุ่มนั่งพิจารณาต่อมรณานุสติธรรมจนพลบค่ำย่ำสนธยา ท้องฟ้าค่อยๆริบหรี่ใกล้สิ้นวัน ไม่ต่างกันอันใดในชีวิตคนท้ายที่สุดมนุษย์ทุกคนก็ย่อมต้องตายต่างกันเพียงที่ไปในหลังความตาย ว่าจะได้ไปเกิดสู่อยู่ในภพภูมิเช่นใดก็แตกต่างกันไปตามปัจจัยแห่งบุญกุศล ผลกรรมอันเคยกระทำสร้างมา ที่ทิวป่าราตรีนี้มีเพียงความสงบเยือกเย็นใจ ในสุสานอันเป็นบ้านหลังสุดท้ายของผู้วายชนภิกษุหนุ่มยังคงพิจารณาใจอยู่ในมรณานุสติธรรมเพื่อให้ได้เข้าใจในความถ่องแท้ ในขณะที่จิตใจกำลังเพลิดเพลินอยู่ในธรรม ก็พลันแว่วยินเสียงของบางใครกำลังร่ำไห้สะอึกสะอื้นเสียงแห่งความเศร้าโศกเสียใจแว่วดังอยู่ในสายลมที่พัดผ่านขึ้นมาเรียกให้พระมหาต้องถอนคลายออกมาจากสมาธิ ก่อนจะพบเข้ากับร่างเงาที่นั่งอยู่ตรงหน้า ชัยนั่นเอง ดวงจิตหลังความตายกับความเดียวดายอาดูร หยาดน้ำตาแห่งความเสียใจของชัยร่ำร้องไห้ผ่านน้ำเสียงอันสั่นเครือ ชัย โยมได้ตายจากภพภูมิของความเป็นมนุษย์ไปแล้วอย่าได้มีห่วงอะไรอันใดอีกเลย ทุกอย่างก็ล้วนเกิดขึ้นได้ด้วยแรงกรรมและบุญกุศลเป็นผลสืบสร้าง หากวางไม่ลงปลงไม่ได้ ก็จะมีแต่ความเจ็บปวดทุกข์ทรมานมากมาย ขอจงได้ปล่อยวาง ห่วงอันใดที่เคยเหนี่ยวรั้งพันธนาการหัวใจเพื่อปลดปล่อยตัวเองออกไป ให้กุศลธรรมได้นำไปเกิดสู่อยู่ในภพภูมิที่ดี สิ้นธรรมเทศนาพระมหากรินหยาดสายน้ำลงไปในดิน กำหนดจิตกรวดน้ำให้หวังว่าชัยจะทุเลาจากความโศกเศร้าเสียใจ แม้ไม่มีคำพูดใดๆหากชัยก็รับรู้และน้อมจิตน้อมใจลงในธรรมจนเกิดความสงบใจคลายความเศร้าหมอง ก่อนจะก้มกราบพระมหาเพื่อเป็นการลาจากไป ราวกับหมอกควันอันต้องสายลมร่างของชัยที่อยู่ตรงหน้าค่อยๆมาลายเลือนรางแล้วจึงจางหายไปในสายลมเหมัน อันจะนำส่งให้ไปในภพภูมิที่ดี กุศลกรรมนี้จะได้นำพาให้ดวงจิตของมิตรเก่าได้เข้าใจและปล่อยวางความยึดมั่นจากภาระหน้าที่อุดมการณ์อันคอยเหนี่ยวรั้งใจให้สิ้นสุด เพียงสลัดหลุดจากการยึดมั่นพันธนาก็เป็นอันว่าดวงจิตเหมือนได้เกิดใหม่ไปสู่อยู่ในภพภูมิที่ไม่ตกต่ำ แม้ชัยจะจากไปหากในสถานที่แห่งนี้ ยังคงมีเหลือดวงจิตอีกมากมายผู้ที่ตายไปแต่ใจยังยึดมั่นอยู่กับอุดมการณ์จนอุดมการณ์นั้นได้กลายเป็นเครื่องเหนี่ยวรั้งตัวเองเอาไว้ให้ไปไหนไม่ได้ ผลสุดท้ายจึงต้องกลายไปเป็นปีศาจนักรบ ด้วยความหลงผิดยึดติดในหน้าที่ ภิกษุหนุ่มยามนี้จึงมีแต่ความรู้สึกสะท้อนสะเทือนใจให้สงสารต่อวิญญาณของพวกเขาเหล่านั้น